ครับเตะทั้งสองทีมก็ ทักทายกันก่อนนะครับก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้น อีกสักครู่เราก็มาดูรายชื่อผู้เล่นกันนะครับ มาดูทางฝั่ง Chonburi เอฟซีก่อนครับทีมเจ้าถิ่นวันนี้มีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลครับเป็น ผู้รักษาประตูครับอนุชากิจพงศรีโฟเดบองการีครับโชติจนาคามนะครับนพนันท์คชพลายุกนะครับ ณัฐพงษ์สมณะครับอดุลละโซนะครับคาสโตคุชิดะเทิดศักดิ์ใจมั่นพิภพอ่อนโมแล้วก็ธมัสดอสเซวีนะครับ ขณะที่ชนะ เอฟ ซี ครับมีเฉลิมเกียรติสมบัติปันผู้รักษาประตูนะครับนอกนั้นก็มีสุรเชษฐ์งามทิพย์นะครับ ลีดองวอนครับสุเดชเสาไทยสงฆ์ เดยันบุกาดิโนวิชครับครับฟ้าบุญมาตุ่นนะครับนงชัยวชิระบาลยุทธจักรก้อนจันทร์ปริญญาอุตภเปานะครับแคนดัลจาโดซิงนะครับแล้วก็สิงห์ขอนมังคุดนะครับ เป็นเซตคนแรกของทีมเยือนนะครับ เล่นในระบบ สี่ สาม สาม นะครับทางด้าน Chainat เอฟ ซี
ส่วนผู้ตัดสินอาจารย์นิวัฒน์อินสะอาดครับผู้ช่วยอาจารย์ยุทธจักรอาจารย์อรงกรเป็นผู้ช่วยแล้วอาจารย์ลาวุฒินคาลิตเป็นผู้ตัดสินที่สี่โค้ชละอิสระศรีทะโลผลงานก็ก็นอกบ้านเป็นหนึ่งในสองทีมตัวเทพไม่หยอกอีกหนึ่งทีมก็คือเมืองทองอาร์ไวเคิลเบิร์น วันนี้ไม่มีชื่อเลยครับนั่งดูเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวสำรองเป็นนัดที่สองแล้วก็คือภูวดลสุวรรณชาตินะครับอาจารย์นิวัฒน์อินสะอาดนัดที่แล้วตัดสินคู่ระหว่างเมืองทองกับ เตรียมเชียงใหม่ทำผลงานได้ เข้าตาดีทีเดียวอาเกมเริ่มเจ้าถิ่นบุกจากซ้ายไปขวาชุดสีน้ำเงินนะครับ ได้ เริ่มเกมก่อน บอลยาว อีดองวอนมาติดชลทิศ แต่จังหวะสองโดนเบิ้ลมาใหม่ไม่ล้ำหน้าอาครับ ทางซ้ายสิงห์ขอนหลอกหลอกนพดลได้ที่เข้าเข้าขวาแล้วเสาแรกโอ้โหเกือบไป บอลไซด์หนีกรอบออกไปเองครับโอ้โหสิงห์ขอนมันคุด
ดูเปิดเข้ามาครับแล้ว จังหวะจับบอลล็อกเข้าไปของสิงห์ขอนนะครับทำได้ดีเลยครับแล้วตัดสินใจยิงเด็ดขาดเลยนะครับบอลเนี่ยจะเสียบเสาแรกครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ยโค้งออกมาซะก่อนครับ
คู่เชียงรายกับ พัทยาก็เล่นพร้อมกับเราเนี่ยครับเล่นหนึ่งทุ่มตรงตรงนี้ไม่ล้ำหน้าได้สายแล้วโอ้โหดอสเซวี่แต่ว่าเฉลิมเกียรติ super save เหมือนกัน
ตำแหน่งการยืนดีครับเฉลิมเกียรติแล้วพุ่งตะปบบอลออกไปได้ครับ ดูจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าเลยครับโอ้โหเพราะว่าจังหวะของสุรเชษฐ์ครับยืนค้ำลังท้ายอยู่นะครับแล้วยิงคมมากนะครับ
โค้งมาเสาแรกได้โค้งแล้วโอ้โหบางเกินไปดอสเซวี่ครับว่าตัวประกบพลาดให้แล้วแต่ว่าดอสเซวี่ไม่แม่นเอง อ่าภูวดล ก็ถ้าไปยืนทางขวาก็จะได้ค้ำกับอนุชาแหละครับ เครียดกันทั้งแผง <laughs> ว่าอย่างนั้นเลยครับ
ครับ
ว่า เดยันบอมใช้ความเร็วเหมือนกันแคนดอลโฉบแล้วครับโฉบทันด้วยว่าล็อกล็อกหลอกมาถ้ามันจะตวัดเดียกิเต้พลาดอาครับโอกาสของภูวนาถภูวดลสุวรรณชาติโอ้โหลูกนี้ ไม่ได้ครับ
โอ้ไปวันนี้ใกล้เคียงสุดๆแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มเกมมานะครับ กดซ้ายกดไม่ลงครับ แล้วเร่งตัวเองครับภูวดลโอ้โห
โอ้โห คือบอลของณรงค์ชัยมาให้ก็ไม่ยากแล้วนะครับเป็นบอลที่ยังไงก็ได้แต่ภูวดลโอ้โหเธอสักหาครับเป็นช่วงเวลาที่ Chonburi ทำได้ดีขึ้นเพียงแต่ว่าบอลจากกลางมาหน้าเนี่ยครับ คือพอ Chainat ไม่อยู่ในพื้นที่ที่จะป้องกันได้แต่ Chonburi เองก็ยังไปเร็วไม่ได้เดกเต้ดักไม่พ้นหาครับมาโดนสวนมาดูความเร็วทางขวาสิงห์ขอไปขวาเปิดเปิดมา <laughs> ผู้โดนหาครับได้ขวาตรงนี้ก็จ่อแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ผู้โดนสุวรรณชาติลงมาเอาแล้วครับ
โอ้พยายามอยู่นานแล้วก็เอาจนได้ครับแล้วก็เป็นภูวดลสุวรรณชาติครับ ลงมายิงประตูที่เจ็ดของฤดูกาลสำหรับเขาไปแล้วนะครับ Chainat เอฟซีขึ้นนำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับตอนนี้ Chonburi ก็แหมวุ่นวายครับ โอ้เสียประตูไปก่อนจนได้ครับ
ดูจังหวะของภูวดลนะครับเอาจนชัวร์เนี่ยครับ
คือที่บอกว่าชัวร์นี่คือจังหวะแรกแกไม่ยิงนะครับแกชะงักไว้ก่อนนะครับดูแตะมาครั้งนี้ไม่ยิงครับขยับหลอกแล้วก็ยิงครั้งที่สองครับบอลฉลับเสาเข้าไป
ครับ
นี่ครับโอ้โหหลอกเท้านิดหนึ่งครับทำให้ถึงกับแหมสินทวีชัยก็เสียหลักเหมือนกันครับ
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยจังหวะนี้เลยครับก็เป็นว่า Chainat มานำ Chonburi หนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกยิงของภูวดลสุวรรณชาติครับสนามชลบุรีสเตเดียมกันอีกครั้งมาชมเกมในครึ่งหลังครับระหว่าง Chonburi เจ้าถิ่นกับ Chainat ผู้มาเยือนเป็นนัดตกค้างนะครับ
เกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ ทางด้าน Chonburi เอฟซีจะบุกจากขวาไปซ้ายครับขณะที่ Chainat เอฟซีครับ จะบุกจากซ้ายไปขวาครับ
ณรงค์ชัยมาตั้งที่เดยันแหละครับ ใช้บอลยาวมาดูบอลยาวก็เป่าที่แคนดอลบอลตกลงพื้นด้วย ตรงนี้ไม่มีใครเข้ามาหาครับแคนดอลได้สายแล้วสองประตูต่อศูนย์โอ้โหตั้งแต่จังหวะวืดของ เดียกีเต้แล้วก็มาเป็นว่าคู่เซนเตอร์ชลทิศกับนพนนท์ไปกักกันเองไม่เข้าก็เสร็จเลยครับ
โอ้ถือว่าจังหวะเข้าทำเด็ดขาดจริงๆครับแคนดอลแล้วเผลอนิดเดียวนะครับ เผลอให้แคนดอลสองเก้าสามเก้านี่โดนเลยครับ ดูครับแตะบอลแล้วหายเลยครับแคนดอลแล้วยิงดีด้วยนะครับชิงจังหวะยิงก่อนครับ โอ้จังหวะก่อนที่ธนสินทวีชัยจะนะครับชิงยิงก่อนเลย เนี่ยครับแตะมาแล้วนี่เลือกมุมยิงแล้วบอลโค้งเสียบเสาเข้าไปครับ โอ้โห
คือ จังหวะที่แคนดอนออกตัวเนี่ยชลทิศกับนพนนท์ไปชะงักกันเองครับ ชลทิศก็ไปชะงักส่วนนพนนท์ขยับหนีออกไปต่างคนต่างนึกว่าอีกคนหนึ่งจะเข้าก็เลยทำให้เป็นช่องที่แคนดอนสปรินถึงบอลก่อนโอ้โห ยุทธจักรอ่าเล่นสั้นๆกับณรงค์ชัยแก้ได้แล้วครับอืมแก้จังหวะสองจังหวะครับฟ้าบ้างทีนี้ก็รอทางซ้ายบอลทะลุช่องอีกแล้วภูโนดฉบอาครับภูดล บดฉบได้ซ้ายโอ้โหเกือบเกือบจะสามศูนย์โอ้โหดีมันปิ้นหลังเท้าไปหน่อย
โอ้ดูนพนนท์ลื่นนะครับแล้วดูภูดลเข้าซ้ายแล้วครับน่าจะได้เข้าข้อเหมือนกันแต่ยิงแล้วบอลมันไต่หลังเท้าครับออกหลังไปเลย
วางยาวมาไอ้ดอสเซวี่อาครับเทิดศักดิ์เอาลงพื้นดีให้ดอสเซวี่ซ้ายอนุชาไปแล้วดอสเซวี่ไม่ให้ให้เทิดศักดิ์ก่อน อาเทิดศักดิ์ เปิดให้
อืม
ดอสเซวี่แต่งแต่งแล้วได้ซ้ายตรงนี้ก็โดนขานดูนะครับอาครับเทิดศักดิ์ซ้ำอีกทีหนึ่งเรียดแล้วโอ้โหกระชอกกระชอกซ้ำได้เป็นโรถคันได้โอเฉลิมเกียรติไปพลาดว่าจังหวะเหมือนกับว่า
โอ้
Chainat จะเหนียวแล้วนะครับ
โอ้จังหวะดูเหมือนว่า Chonburi จะพลาดการได้ประตูครับแต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำจนได้ครับ ทำประตูไล่ขึ้นมาครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับพิภพอ่อนโมจังหวะผิดพลาดเองนะครับของเฉลิมเกียรติสมบัติปันนะครับผู้รักษาประตูของ Chainat เอฟซีนะครับ ดูจังหวะนี้เหมือนว่าน่าจะจบตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับไปชนคานครับแล้วยิงเลยครับตะศักดิ์จังหวะแรกนี่รับไม่อยู่แล้วก็ฉอกมาเข้าทางมาดีครับ โอ้โหลูกนี้เราบอกว่าแหม พิภพก็เก็บกินสบายเลยครับ
คือเหมือนว่า Chainat จะรอดตั้งแต่จังหวะนี้แล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
Chonburi เหมือนจะไม่ได้แต่ก็เมื่อเฉลิมเกียรติ
โอ้โห คือไปจับบอลแปะแล้วไปตั้งไว้
ไป ครับครับโชเฟ่ดูแมง
ที่หน้าพิภพพอดี
เจอยุทธจักรโยกข้างในโยกแล้ว <laughs> ยังได้ครับพี่พบยังอ่านทัน อดุลเห็นเทิดศักดิ์แล้วให้ ข้างในโชเฟ่รอเทิดศักดิ์ขยับไม่ยังไม่ได้ช่อง ยังไม่ได้ช่องหาทางใหม่ ดูซ้ายบ้างโชเฟ่เล่นกับ ดอสเซวี่ได้ได้ขวาแล้วเรียกกระชอก
อืม โอ้โห
ซ้ำเลยครับโอ้โหตีเสมอได้
โอ้โห
โอ้สองประตูต่อสองสองกระชอกของเฉลิมเกียรติเสียสองประตูเลยครับ
โอ้แล้วไม่รู้จะจบแค่นี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ Chonburi นั้นขี่มากครับ จังหวะการเล่นถือว่าเหนือกว่าครับตอนนี้ ยิงจังหวะแรกแล้วเฉลิมเกียรติปัดมาเข้าทางโชเฟ่ดูแมงครับเป็นตัวสำรองเพิ่งลงไปยิงได้ครับตีเสมอเป็นสองต่อสอง
คือต้องบอกว่าอยู่ๆเกมของ Chonburi ก็มามาแบบ
ใช่ครับ
ไม่รู้ตัวเลยครับโอ้แฟน Chainat ก็เซ็งหลังจากที่เฮก่อน สองศูนย์ ว่า
ดูอีกครั้งครับจังหวะ โยกมาสวยแต่ตรงนี้แล้วนะครับดอสเซวี่แล้วยิงมาเนี่ยฉีกหนีจะเสียบมุมนะครับ ปัดมาเข้าทางดูแมงก็ซ้ำเข้าไปง่ายๆเป็นจังหวะซ้ำเหมือนกันเลยครับสองประตูที่ Chonburi ได้ครับ โอ้โหยิง ไม่มียอดง่ายง่ายที่สุดแล้วครับดูแมงวันนี้
หาครับมาดูว่าเวลาที่เหลือทีนี้ จะมีโอ้
เอ้า
มาขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งตัดมาเป็น
โอ้โห
Chainat นำเป็นสามสองจากแคนดอนคนเดียวโอ้โหดูนะครับว่าแล้วกำลังจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยทาง Chainat โอ้โห Chonburi อุตส่าห์ตีเสมอได้ไม่ถึงสองนาทีถูกขึ้นนำอีกครั้ง
อ่าก็เดี๋ยวเราต้องไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นภาพช้าประตูที่สามมาอย่างไรครับ แม่เมื่อสักครู่ยังดูภาพรีเพลย์ประตู สองสอง อยู่เลยครับ
โอ้โห
ตอนนี้สกอร์เป็น สามสอง ไปแล้วโอ้โห เกมพลิกไปพลิกมาครับตอนนี้
อ่า มา มาทำสีชมพูได้เฮบ้าง <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวจะเห็นจังหวะที่ สามสอง อื กองบอลยาวมาแล้วกองหลังของ Chonburi ดูเหมือนจังหวะบอลจะไม่เข้าใจกันกับสินทวีชัย ก็เลยทำให้เสียประตูเลยครับ ลูกฟรีคิกเทิดศักดิ์ อ่าครับเพื่อนขยับแล้วมีตัวโฉบมาโขกแล้วตีเสมอได้ สามสาม โดยโฟเดเยกีเต้โอ้โหแม่นยำมากเอาละครับยังได้ลุ้นกันต่อเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งแล้ว
โอ้ถือว่าเป็นจังหวะลูกสูตรที่ถือว่าเด็ดขาดจริงๆนะครับของ Chonburi เอฟซีครับ จังหวะหยอดเข้าไปแล้วดิกิเต้ครับบ่งแบบเน้นๆเลยครับ แล้วเจ็บหรือเปล่าครับดูดิกิเต้อาไม่ไม่เจ็บครับไม่เจ็บอย่างนี้ไม่เจ็บ
ไม่ไม่ได้
ก็มามาเต้นนะครับ อ่าครับสามต่อสามโอ้สกอร์เหลือเชื่อครับ
เป็น เป็นผู้มาเยือนนำตลอดทางนะครับ Chonburi ก็ไล่ตีเสมอได้จาก
ก็ดู นี่เรียกว่าวิ่งสกรีนกันจนกองหลังงงนะครับแล้วดิกิเต้วิ่งสอดเข้ามาครับโขกลงพื้นก่อนด้วยนะครับ แล้วดูความแม่นของเทิดศักดิ์โอ้โหแม่นจริงๆ
ข้างในโชเฟ่มีเพื่อนขยับทำทางอดุลทำทางแล้วเฮ้ยฝากกันสั้นอ่ะครับนูรูนไหลต่อโอ้โหติดนิดเดียวยังได้มาก็นูรูนทีนี้ก็ยิงแล้วครับโอ้โหเฉลิมเกียรติดีที่ปัดทิ้งออกไปได้ว่าเกือบเกือบจะแซงยังลุ้นจะลูกเตะมุมต่อครับ
โอ้ยิงคมมากครับนูรูนแต่ว่าเฉลิมเกียรติต้องชมครับว่าจังหวะนี้เยี่ยมยอดครับจังหวะแรกจ่ายเกือบทะลุครับแล้วพอจับบอลได้ครั้งยิงไกลเลยครับบอลปัดปลายมือนิดเดียวโอ้โหตัดมานี่ก็เกือบอีกแล้ว
โอ้
โอ้เรียกว่าเกมนี้เผลอไม่ได้สักนาทีเลยนะครับ โอ้
คือเราก็ลุ้นจากเสียงเฮเป็นแฟนอย่างเดียวแล้วครับ
ใช่ครับ
เมื่อภาพช้ามาก็ยังยังแซงไม่ได้ Chonburi เทิดศักดิ์ ไอ้คูชิดาเล่น ณัฐพงศ์ ถึงอดุลพลิกนี้ได้อะครับพลิกแล้วยิงไปติดบล็อกกระชอกมาเข้าทางของเทิดศักดิ์โอ้โหแซงแล้วครับ
โอ้โหเอ้า
Chonburi แซงจนได้สี่ประตูต่อสามจากนาเทิดหรือว่าเทิดศักดิ์ใจมั่น
โอ้จังหวะค่อยๆกระทุ้งเข้าไปเรื่อยๆครับเคาะหาช่องแล้วจนกระทั่งบีบให้แนวรับ Chainat พลาดเองแล้วนัทเทิดครับก็ยิงประตูที่สี่ครับแซงนำจนได้ครับ Chonburi สี่ Chainat สามครับ
โอ้คุณอนุสาอ <laughs> นุชาเซ็งเลยครับว่าเจออย่างนี้อุตส่าห์เฮก่อน ก็
โอ้
<laughs> มาดูจังหวะไม่ล้ำนะครับไม่ล้ำ
โอ้เรียกว่าบอลฉลับกองหลังแล้วมาเข้าทางมาดีครับเทิดศักดิ์แล้วยิงนิ่งมากครับค่อยๆยิงแปะดูจะดูว่าลอดขาหรือเปล่าครับดูครั้งหนึ่ง อดุลยิงไปฉลับนะครับแล้วเทิดศักดิ์จับได้ยิงลอดขาครับโอ้โห แม่ดึงจังหวะรอยิงลอดขาเฉลิมเกียรติเข้าไปครับสี่ประตูต่อสาม
อ่าทางฝั่งนี้ได้เฮบ้างว่าครึ่งหลังโอ้โหบทบทจะมาก็มาแบบไม่น่าเชื่อเลยเกมของ Chonburi อ่ะครับ บอมแล้วนภัสบอมมา บอลตกลงพื้นอาผู้โดนฉบอาครับ แต่ว่าเธอชลทิศ แล้ว <laughs> ไปไปออกลีลาหน่อยๆตรงนี้ผู้โดนเปิดเปิดมาฉบอาครับได้ได้จงสอนแล้วโอ้เกือบไปดูเกมล่อง Chonburi โอ้โหจังหวะนี้เป็นสุรเชษฐ์งามทิพย์ครับ
โอ้โหขึ้นมามีโอกาสที่จะยิงได้เสมอเหมือนกันครับสุรเชษฐ์แต่ว่า บอลข้ามคานครับยิงไม่ถนัดนะครับดูครั้งหนึ่ง เนี่ยบอลต้องถอยหลังไปแล้วพยายามจะดีดบอลกลับเข้ามาครับ จังหวะมันไม่ได้พอดีครับดูครับแล้วแปรบอลข้ามคานโอ้โห
โอ้โห ไอคุชิดะ เดินหน้าต่อเสียบอลกลางทางแบบนี้เอาครับทำให้ชัยนาทก็มีโอกาสอดุลดักได้ ดักแล้วบอลก็ฉบมาทางผู้ดลอาผู้ดลไหลต่อแคนดอลมีโอกาสแล้วโอ้โหเกือบจะตีเสมอได้ดูนะครับโอ้โหไม่มีโชคจังหวะนี้
โอ้โหแล้วยิงกะยัดเสาแรกเล่นมุมแคบเลยนะครับแคนดอล ไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับจังหวะเข้าหาบอลแล้วไม่จับเลยครับตวัดยิงเรียกว่าสัญชาตญาณล้วนๆครับยิงตรงนี้ บอลเข้าข้างตะข่ายครับ
เล่นเอาเกือบช็อกทั้ง Chonburi สเตเดียมเลยครับจังหวะนี้โอ้โหกองหลัง
โอ้โห
Chonburi มาดูครับเกมรับวันนี้ของ Chonburi เมื่อเมื่อแฟนๆต้องการเมื่อทีมต้องการจะทำได้ดีแค่ไหนส่วน Chainat เอง แฟนก็ต้องการความแม่นของณรงค์ชัยจะมาหรือไม่มาเท่านั้นหนาครับบอลมาลูกนี้โขกทิ้งออกไปได้ แล้วมีแถวสอง เยอะจากตั้งมาใหม่ ช้าแล้วช้าโดนฉกแล้วโดยนุรุณให้อาครับจังหวะโต้
อืมโอ้โห
ดูเหมือนไม่มีธงอาเทิดศักดิ์นาเทิดจะปิดกล่องเกมนี้ได้หรือไม่เท่านั้นไม่ได้โอ้โหไปติดตัวเฉลิมเกียรติโอ้ยังยังแค่
โอ้โห
สี่สาม ต้องจังหวะสวนขึ้นมาว่าธงไม่ขึ้นเนี่ยโอ้โหโหดู
ดูดึงแล้วดึงอีกเลยนะครับแล้วยิงเหมือนกับติดเท้านิดๆนะครับติดเท้าเฉลิมเกียรตินิดๆ
ครับติด ใช่ครับติดติดนิดนึงครับทำให้เปลี่ยนทางโอ้โหไม่ เกือบเกือบจะเสียตังค์เกือบจะเสียหมื่นแล้วจบเกมไปว่า Chonburi ทำได้ทำให้ Chainat แพ้นอกบ้านเป็นนัดแรกของฤดูกาลครับ
โอ้ก็เอาชนะไปสี่ประตูต่อสามนะครับถือว่าสนุกมากครับ
ครับก็เป็นเกมที่บอกว่า Chonburi ครึ่งแรกเล่นเล่นเหมือนเดิมตื้อๆเหมือนเดิมแต่บทจะมาในครึ่งหลังมามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ประตูสี่ประตูแซงเอาชนะ Chainat จนได้ครับ